การกู้บทความที่ถูกลบไป บทความที่ถูกลบไปจะอยู่ใน Article Trash เรายังสามารถกู้บทความที่ถูกลบไปกลับคืนมาได้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เข้าสู่ส่วนของผู้ดูแลเว็บไซต์ แล้วคลิกเลือกเมนู Content Article Trash จะเข้าสู่หน้า Trash Manager ให้คลิกเครื่องหมายถูกหน้าบทความที่ต้องการลบทิ้ง และคลิกปุ่ม Restore ค่ะ จากนั้นบทความที่ถูกลบไปจะกลับสู่ตำแหน่งเดิม ในกรณีที่เราต้องการลบบทความไม่ให้กู้คืนได้ ก็ให้เข้าไปลบในหน้าของ Trash Manager และก็ Delete ทิ้งไปเลยค่ะ